คุณผู้ชมค่ะไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะไปตามจับผู้ต้องหาค่ะซึ่งต้องพบผู้ต้องหาในรายนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นการปลอมไลน์ค่ะเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อไปหลอกเหยื่อซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติค่ะว่าสามารถที่จะไปวิ่งเต้นในการช่วยเหลือแล้วก็ล้มคดีได้นะคะเพื่อแลกกับค่าดำเนินการซึ่งตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจค้นนะคะที่บ้านพักสองจุดด้วยกันซึ่งจุดแรกเนี่ยอยู่ที่บริเวณลาดกระบังส่วนจุดที่สองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีจุดแรกไม่พบ
ครับ
ผู้ต้องสงสัยนะคะแต่ว่าจุดที่สองเนี่ยไปพบผู้กระทำความผิดแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าอยากจะช่วยเพื่อนแล้วก็ขอโอกาสในการแก้ตัวค่ะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสั่งการให้พันตำรวจเอกกฤตัดบำรุงรัตนยศค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งเชิญตัวนายอัมพุทธอายุ สี่สิบ ปีและนายคุณเดชอายุ ห้าสิบแปด ปีมาซักถามนะคะหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนค่ะจากประชาชนว่าทั้งสองรายเนี่ยมีพฤติกรรมในการแอบอ้างให้หลงเชื่อนะคะว่ามีความสนิทสนมกับทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แล้วก็ออกอุบายว่าสามารถช่วยเหลือในเรื่องของคดีความได้ โดยที่จุดแรกค่ะคุณผู้ชม ตำรวจได้นำกำลังเข้าตรวจค้นที่บ้านบริเวณถนนพัฒนาชนบทสามเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งเป็นบ้านของนายคุณเดชเบื้องต้นเนี่ยไม่พบตัวนายคุณเดชแล้วก็ได้ทำการตรวจสอบบริเวณภายในบ้านนะคะแล้วก็ตรวจยึดบัตรประจำตัวสื่อมวลชนของนายคุณเดชสมุดบัญชีธนาคารเจ็ดเล่มและก็โพยตัวเลขเก็บเงินจากหน่วยงานต่างๆอีกจำนวนมากอันนี้เป็นบริเวณที่บ้านพักนะคะที่ไปตรวจค้นก็คือรายแรกเนี่ยไม่พบตัวนะคะส่วนรายที่สองค่ะคุณผู้ชมไปตรวจค้นที่บ้านที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นบ้านของนายอัมพุทธค่ะเบื้องต้นนะคะเจ้าตัวเนี่ยอยู่ภายในบ้านเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจยึดอาวุธปืนพกสั้นแล้วก็เชิญตัวนายอัมพุทธมาสอบปากคำ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยท่านได้เดินทางมาร่วมซักถามในข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวด้วยนายอัมพุทธค่ะคุณผู้ชมค่ะให้การปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้มีการแอบอ้างเพียงแต่ว่าอยากจะช่วยเหลือเพื่อนชาวต่างชาติที่มีปัญหาในเรื่องของคดีความที่ไม่มีความคืบหน้า ซึ่งเพื่อนต่างชาติรายนี้เนี่ยระบุว่าอยากจะพบทางรองต่อหรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็จะมีค่าดำเนินการในการพาเข้าไปหา คือเหมือนกับว่าให้พาเข้าไปหาหน่อยแล้วก็จะให้ค่าดำเนินการในพาเอ่อในการพาเข้าพบรองต่อ
ครับ
นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยตนเองก็ได้บอกว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอก แต่ว่าเป็นทางนายคุณเดชซึ่งเป็นคนที่ไปตรวจค้นบ้านที่ลาดกระบังเราไม่เจอไงคะอ่า ทางทีนี้ค่ะเพื่อนอีกคนเนี่ย ก็บอกว่าน่าจะรู้จักอ่ารู้จักและสามารถประสานงานได้ ก็คือหมายถึงว่าแอบอ้างไปถึงนายคุณเดชเนี่ยนะว่า รู้จักและสามารถประสานงานได้ ทั้งนี้เนี่ยส่วนตัวก็คืออยากจะช่วยเหลือเพื่อน แล้วก็ไม่มีเจตนาอยากจะกระทำความผิดก็เลยอยากจะขอโอกาสในการกลับตัว
อืม
ซึ่งทางด้านของรองต่อเองค่ะคุณผู้ชมก็บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีผู้แจ้งเบาะแสนะคะว่าทั้งสองคนแล้วก็พวกเนี่ยมีพฤติกรรมแอบอ้างค่ะว่ามีความสนิทสนมกับทางรองต่อเองแล้วก็ออกอุบายค่ะว่าสามารถที่จะช่วยเหลือวิ่งเต้นคดีได้โดยร่วมกันนะคะตัดต่อรูปภาพของรองต่อแล้วก็สร้างเป็นโปรไฟล์ในแอปพลิเคชัน LINE แล้วก็นำมาแสดงต่อบุคคลอื่นโดยเน้นเป็นชาวต่างชาติค่ะแล้วก็อ้างว่ามีความสนิทสนมแล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับรองต่อสามารถช่วยเหลือวิ่งเต้นในการล้มคดีได้ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์มาถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะคะว่าให้ระมัดระวังคนที่แอบอ้าง
อืม
เออว่ารู้จักสนิทสนมกับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะทีนี้ค่ะเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหานายอัมพุทธนะคะในเรื่องของกรณีมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนออกใบอนุญาตให้ให้มีและใช้กับบุคคลอื่นไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะนำตัวส่งสภ.หนองปรือดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็แจ้งข้อหาความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตราที่สิบสี่ แต่สุดท้ายค่ะตอนหลังเนี่ยมีรายงานมาว่าหลังจากการสอบปากคำนะคะแจ้งข้อกล่าวหานายอัมพุทธเสร็จสิ้นเนี่ยทางนายคุณเดชได้ประสานเข้ารับทราบข้อหาตามหมายเรียกด้วยซึ่งทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะได้แจ้งข้อหาในความผิดเดียวกันเออก็เท่ากับว่าตอนหลังเนี่ยทางนายคุณเดชก็มาประสานมาเพื่อขอรับทราบแจ้งข้อกล่าวหาในกรณีนี้ด้วยก็ประชาสัมพันธ์ไปนะคะว่าถ้าเกิดมีใครมาแอบอ้างว่ารู้จักกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่ารองต่อเอออันนี้เป็นของปลอมนะเพราะว่าไม่มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าไม่มีการทำแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ซึ่งเคสนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองผบตรท่านก็นั่งหัวโต๊ะ แล้วก็เนี่ยฮะกำลังพูดคุยแล้วก็สืบสวนสอบสวนเรื่องราวด้วยตัวท่านเองส่วนหนึ่งด้วยนี่นะครับ ย้อนกลับไปดูแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มีการแอบอ้างว่าเป็นรองต่อกันสักนิดนึงข้อความที่เขาได้มีการนี่นะครับพูดคุยแล้วก็สื่อสารกัน
ค่ะ อืม
คือข้อสามเนี่ยอ้างว่ามี ไลน์ แล้วก็โทรหานายได้ฝั่งซ้ายมือสุด แล้วก็เป็นการโพสต์ภาพนะครับบนโต๊ะอาหารนะครับส่วน
ค่ะ อืม
อีกสองไลน์เนี่ยครับคุณผู้ชมคือดูจากชื่อหัวข้อเนี่ยน่าจะชื่อว่าการหรือเปล่า แล้วก็เป็นทักษิณแฟมิลี่แล้วก็ข้อความที่สื่อสารกันก็คือเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับเขาถามว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
what is the name of your boss นะครับ police in Bangkok นะครับแล้วก็ตอบกลับมาก็คือ
อื ม อืม
General ต่อศักดิ์สุขวิมลก็คือพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็แคปหน้าจอก็คือเป็นไลน์ของรองต่อนั่นเอง
อืม
แล้วก็มีการพูดคุยสื่อสารก็คงจะเป็นการแอบอ้างอย่างชัดเจนนั่นเองครับ
ค่ะ